ไปเริ่มต้นกันเลยนะครับ ที่รุ่นแรกเลยนะครับ ที่มาแน่นะครับคาดว่าอย่างนั้นนะปี 2025 นี่ฮะ ตัวนี้ผมให้ชื่อว่าเป็น BYD Atto 3 นะครับ รุ่น 2025 เลยแหละนะครับ จริงๆ ชื่อจีนก็คือ Sealion 05 EV ค่อนข้างเป็นไปได้สูงนะครับ ที่จะมาแทน BYD Atto 3 จะมาทำตลาดในไทยด้วยนะครับในปี 2025 เพราะว่า BYD Atto 3 ตัวปัจจุบันก็ค่อนข้างจะดูไม่ค่อยทันสมัยแล้วนะครับ เมื่อเทียบกับคู่แข่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย BYD Atto 3 ถ้ายังคงเอารุ่นปัจจุบันลากขายอยู่เนี่ยก็อาจจะหนักกว่าเดิมนะครับ ฉะนั้นการมาของรุ่นใหม่ก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ของ BYD ที่จะเอามาสู้กับคู่แข่งนั่นเองนะครับในกลุ่ม BSUV ที่ค่อนข้างจะดุเดือดนะครับอย่างที่เราทราบกัน มาดูตัว Dimension คร่าวๆนะเขาจะยาวเท่าๆกับ BYD Atto 3 เลยนะครับ ยาว 4.52 กว้าง 1.86 สูง 1.6 ฐานล้อ 2.72 เมตรนะครับ ขุมพลังเนี่ยก็จะเท่าๆกันนะครับ อยู่ที่ 160 กิโลวัตต์ 215 แรงม้า top speed ก็ประมาณ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ราคาคาดการณ์ที่จีนนะครับอยู่ที่ราวๆเริ่มต้นนะครับ รุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ราวๆประมาณ 650,000 บาทนะครับ ฉะนั้นราคามันก็จะเท่าๆกับตัวปัจจุบันนั่นแหละนะครับ ไม่ได้แพงขึ้นแต่อย่างใดนะครับที่จีนนะ ทีนี้ราคาที่คาดการณ์ในไทยก็จะเริ่มอยู่ราวๆประมาณนี้แหละครับ ประมาณ 700,000 กลางๆ ไปจนถึง 700,000 ปลายๆนะครับ ส่วนช่วงเวลาที่คาดการณ์ว่าจะเข้ามาทำตลาดก็คือ quarter ที่ 1 นะครับในปี 2025 อาจจะเห็นนะครับในช่วงงาน Thailand Motor Show ก็เป็นได้นะครับสำหรับ BYD Atto 3 ตัวใหม่ก็ลองดูครับพอตัวใหม่จะมาตัวเก่ามันก็จะมีภาวะล้างสต็อกนะใครที่ตั้งรับรออยู่ราคาล้างสต็อกก็อาจจะเป็นช่วงนาทีทองนะครับผ่านไป 1 รุ่นนะครับ มีใครรออยู่ไหมนะครับสำหรับรุ่นนี้ BYD Atto 3 คงต้องเปลี่ยนหน้าทาปากบ้างแล้วแหละนะเพราะว่าถ้ายังคงลากขายตัวปัจจุบันอยู่ ผมมองว่าน่าจะหนักนะครับ ปีหน้าหนักแน่นะครับมีอีกหลายรุ่นเลยที่กำลังจะมา เดี๋ยวไปรุ่นถัดไปนะครับจาก BYD เหมือนกันนะครับ เป็น BYD Dolphin รุ่น Minor Change นะครับปี 2025 นะครับขนาดของตัวรถเนี่ยสั้นกว่ารุ่นปัจจุบันนะครับฝาท้ายด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นแนวตัดตรงนะครับ ไม่นูนเหมือนตัวปัจจุบันก็จะทำให้ dimension ของเขาเนี่ยสั้นกว่านะครับยาวแค่ 4.12 กว้าง 1.77 สูง 1.57 นะครับฐานล้อเท่าเดิมครับ 2.7 เมตร มอเตอร์เนี่ยจริงๆที่จีนเขาจะมีรุ่นกลางมาให้นะครับเป็น 177 แรงม้า แบตเตอรี่ก็เท่าๆเดิมนะครับกับตัวปัจจุบันก็จะมีให้เลือก 44.92 กิโลวัตต์อาวแล้วก็ 60.48 กิโลวัตต์อาวนะครับระยะทางที่วิ่งก็ประมาณ 400-500 นะครับประมาณนี้ ส่วนราคานะครับถือได้ว่าก็ยังเกาะกลุ่มอยู่ใน range ราคาเดิมนะครับไม่ได้แพงขึ้นหรือว่าลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับตัวเริ่มต้นที่จีนเนี่ยนะครับขายอยู่ที่ 67,000 บาท ในขณะที่ตัวท็อปนะครับสูงสุดเนี่ยตัว X10 นะขายอยู่ที่ 670,000 บาทนะครับ ฉะนั้นเนี่ยราคาคาดการณ์ในไทยก็คงจะเท่าๆกับตัวปัจจุบันนี่แหละนะครับ เป็นการได้ minor change หน้าตาใหม่ภายในใหม่นะครับขุมพลังเหมือนเดิมแบตเตอรี่ระยะทางวิ่งก็เท่าเดิมในราคาที่เท่าเดิมเช่นกันนะครับไม่ได้แพงขึ้นแต่อย่างใด เดี๋ยวไปต่อนะครับ รุ่นที่ 3 คือ BYD อีกเหมือนกัน เป็น BYD Shark 6 นะครับ ตัวนี้เป็นขุมพลัง Plug-in Hybrid นะครับ หรือว่าที่ BYD เขาเรียกว่า DMO Dual Mode Off Road ประมาณนี้นะครับ เป็นขุมพลัง Plug-in Hybrid ที่ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เป็นรถที่ถูกออกแบบมาให้ลุยนะครับ เขาเคลมไว้ว่าอย่างนั้นนะ เป็นรถกระบะนะครับที่ออกแบบมาใช้งานในลักษณะออฟโรดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยน่าจะโดนใจสายลุยหลาย ๆ ท่านนะครับ ทีนี้รูปร่างหน้าตาก็ตามที่โชว์ในรูปเลยนะครับ น่าจะแฝดคนละฝากับ Ford Ranger นั่นเองนะครับ <laughs> ประมาณนั้น ทีนี้ขนาดตัวถังก็จะเท่า ๆกันกับพวกรถกระบะอยู่ในบ้านเรานะครับ อย่างพวกนิสสันนาวาร่าอีซูซุดีแม็กนะครับเป็นต้นนะบิดมอเตอร์คู่เนี่ยบวกกับเครื่องยนต์สันดาปนะครับ คือเครื่องยนต์ทำหน้าที่ปั่นไฟนะครับ โดยที่ขุมพลังรวมของเขาคือ 321 กิโลวัตต์นะครับ มอเตอร์ 2 ตัวนะ แล้วก็แรงม้าอยู่ที่ 430 แรงม้า แรงบิด 650 นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะครับ เหลือๆนะครับสำหรับเรื่องของแรงบิดนะครับ ใครที่จะเอาไปปีนป่ายเอาไปลุยเนี่ยรุ่นนี้ได้เลย อ้างอิงที่ตลาดประเทศออสเตรเลียนะเขาให้ถังน้ำมัน 60 ลิตรนะ บวกกับแบตเตอรี่ขนาด 29.58 กิโลวัตต์อาวนะครับ ทีนี้วิ่งเป็น EV อย่างเดียวเนี่ยได้ 100 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะค่อนข้างน้อยนะ ใครที่เป็นสายประหยัดเนี่ยแอดว่าน่าจะไม่ใช่นะไม่ตอบโจทย์นะต้องรอดู 1 ถังแล้วก็ชาร์จเต็ม 1 ครั้งเนี่ยวิ่งได้ทั้งหมด 800 กิโลเมตร ก็ในเรื่องของระยะทางไม่ได้ว้าวอะไรแอดมองว่าอย่างนั้นนะไม่ได้ไกลโดดเด่นแล้วก็ไม่ได้ประหยัดอะไรมากมายครับ จริงๆถ้าจะประหยัดต้องวิ่ง EV ได้สักประมาณ 200 กิโล ส่วนในเรื่องของราคานะครับที่จีนไม่ขายนะครับ เบื้องต้นรุ่นนี้ผลิตที่จีนจริง แต่ว่าไม่ขายที่จีนส่งออกอย่างเดียวนะครับ โดยที่เริ่มส่งออกไปที่กัมพูชาไปแล้วนะครับ ในพวงมาลัยซ้ายนะ1,900,000 บาท ถัดมาก็เป็นออสเตรเลียที่เพิ่งเปิดไปเมื่อไม่กี่เดือนนะครับ1,280,000 บาทนะ คือที่ออสเตรเลียเนี่ยราคานี้ถูกกว่ารถกระบะจากแบรนด์ญี่ปุ่นทุกแบรนด์เลยนะครับ เขาวางคอนเซปต์ไว้อย่างนั้นนะ ฉะนั้นเนี่ยพอมาไทยเนี่ยก็คงจะวางคอนเซปต์ไว้เช่นเดียวกันนะครับ น่าจะเป็นรุ่นขับ 4 ที่ราคาถูกกว่ารถกระบะจากแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับทุกแบรนด์ในประเทศไทยครับ ฉะนั้นเนี่ยแอดมินขออนุญาตคาดไว้ราคาก็จะอยู่ราวๆ 1.15 ล้านบาทนี่แหละนะครับ บวกลบ รุ่นนี้มีข่าวว่าจะเป็นรุ่นที่มาผลิตในโรงงานที่ประเทศไทยนะครับ แอดเพิ่งเห็นแวบๆว่าทางรัฐบาลเนี่ยมีนโยบายสนับสนุนเรื่องของรถไฮบริดนะ ไม่แน่ใจว่าจะมีผล กับการนำเข้ามาจากจีนหรือเปล่า ก็เป็นไปได้ที่อาจจะเห็นการนำเข้าจากประเทศจีนนะครับ แต่เบื้องต้นมาแน่ครับ ไม่มีเหตุผลที่จะไม่มานะครับสำหรับ BYD Shark 6 นะครับ น้องแมวน้ำ BYD Seal ปี 2025 นะครับไฮไลท์ของรุ่นนี้คือภายในใหม่นะครับ แพลตฟอร์มใหม่ ก็ทำความเร็วได้สูงสุด 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ชาร์จไวแบบ 800 โวลต์นะครับ น่าจะประมาณ 250 กิโลวัตต์นะครับสำหรับ BYD Seal ปี 2025 ส่วนดีไซน์ภายนอกยังคงเหมือนเดิม ถามว่าคอนเซปต์ของดีไซน์ภายในเนี่ยเขาเป็นยังไงนะครับ ให้นึกถึง BYD Sealion 7 รุ่นปัจจุบันนะครับ นั่นแหละเหมือนกันเลยนะครับคอนเซปต์เหมือนกันเลยนะครับ ให้ดูแผงแดชบอร์ดคอนโซลนะครับ ตัว cockpit module นะพวงมาลัยนี่เรียกได้ว่ายกมาเลยนะครับ จาก BYD Sealion 7 นั่นเองนะก็ถือว่าเป็น gen ใหม่ของดีไซน์ภายในของ BYD นะครับเรื่องของ Dimension เนี่ยเหมือนเดิมนะครับเท่าๆเดิมนะขุมพลังก็ไม่ต่างจากเดิมนะครับ เรียกได้ว่าแบตเตอรี่และระยะทางไม่ได้แตกต่างจากเดิมนะครับ ส่วนราคานะครับที่จีนเนี่ยออกมาแล้วนะ รุ่น Dynamic เนี่ยที่จีนราคา 820,000นะครับ ราคาไทยก็จะราวๆ 980,000 ก็เรียกได้ว่าเท่าๆกับแคมเปญตอนช่วงมอเตอร์โชว์ Motor Expo ประมาณนั้น รุ่นพรีเมียมราคา 887,000 บาทนะครับ ราคาไทยก็จะอยู่ที่ราวๆเกือบๆ1ล้าน1นะครับ ส่วนรุ่น Performance นะครับขับ 4 เนี่ยราคาที่จีน 1.12 ล้านบาทนะครับ1,120,000 บาท ราคาไทยอยู่ที่ 1,340,000 บาทนะครับ คาดการณ์ก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับ ดีไซน์ภายนอกเหมือนเดิม แต่ดีไซน์ภายในใหม่เกือบหมดเลย แพลตฟอร์มใหม่ด้วยนะ เป็น BYD e-Platform 3.0 Evo นะครับ ในราคาที่เท่าเดิมเลยก็ว่าได้นะครับ จริงๆ ถูกกว่าเดิมนะ ถ้าเทียบกับราคาไทยปัจจุบัน เรียกได้ว่าน่าสนใจพอสมควรนะครับสำหรับใครที่รอรุ่นนี้อยู่ BYD Seal นะครับ มีใครรออยู่ไหมนะครับ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะฮะ โอเค เราไปต่อนะครับ ยังไม่จบนะครับ ต่อไปเป็นแบรนด์พรีเมียมของ BYD นะครับ Denza โอเค เราไปต่อนะครับ ยังไม่จบนะครับ ต่อไปเป็นแบรนด์พรีเมียมของ BYD นะครับ Denza รุ่นที่คาดว่าจะมาแน่ๆนะครับ คือ Denza N7 นะครับ ผมเขียนว่า Avatr 11 มีหนาว เพราะว่าด้วยตัว segment ของตัวรถเนี่ยเป็นเกรดพรีเมียมเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เรื่องของ Size Dimension เนี่ยเท่าๆกันเลยนะครับแต่เพียงแต่ว่าตัวนี้อาจจะไม่ได้ใหญ่เท่านะครับ เพราะว่าสไตล์เขาเป็นคูเป้นะเขาจะหลังคาจะลาดๆหน่อยนะครับยาว 4.86 กว้าง 1.93 สูง 1.6 ฐานล้อเนี่ยยาวถึง 2.94 เมตรนะครับอ๋อเรียกได้ว่าน้องๆอวตารวันๆเลยนะครับ ในด้านขุมพลังก็ไม่ได้น้อยหน้านะครับ เริ่มต้นที่ตัวเริ่มต้นนะขุมพลัง 230 กิโลวัตต์นะครับ 308 แรงม้าตัวขับ 4 นะครับ 390 กิโลวัตต์ 523 แรงม้า ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ทีเด็ดอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้จะใช้แบตเตอรี่ขนาด 91.3 กิโลวัตต์อาวนะครับ วิ่งได้ก็อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย 720 กิโลเมตรนะครับ CLTC ส่วนตัวมอเตอร์คู่นะครับก็จะวิ่งน้อยลงนะครับอยู่ที่ 630 กิโลเมตร CLTC นะครับประมาณนี้สำหรับ Denza N7 นะครับแวะไปดูราคาที่จีนนะครับ คร่าวๆนะครับราคาที่จีนเริ่มต้นอยู่ที่ 1,400,000 นะครับไปจนถึงตัวท็อป 1,770,000 บาทนะครับฉะนั้นคาดการณ์ราคาไทยโดยบวกคร่าวๆเพื่อให้เห็นภาพเฉยๆนะครับ 20% เนี่ยก็จะอยู่ที่ราคา 1,690,000 บาทตัวเริ่มต้นและตัวท็อปเนี่ยราคา 2,120,000 บาทนะครับสำหรับ Denza N7 นะครับ เมื่อกี้ N7 ใช่ไหมต่อไปรุ่นนี้เลยนะครับ ทีเด็ดของปีหน้าเลยก็ว่าได้นะครับ เป็น BSUV ที่คาดว่าจะมาหยุด Neta X นะครับ ชื่อของเขาคือ Deepal S05 ตัวนี้ให้ดูรูปร่างหน้าตาครับทั้งดีไซน์ภายนอกภายในเนี่ย เรียกได้ว่าอ้างอิงจากรุ่นพี่เขามาเลยนะครับ Deepal S07 นั่นเองนะครับสำหรับรุ่นนี้ Deepal S05 นะครับ ขนาดตัวรถเนี่ยยาว 4.62 กว้าง 1.9 สูง 1.6 เมตรนะครับฐานล้อเนี่ยยาวถึงเกือบ2เมตร90นะครับค่อนข้างจะยาวอยู่พอสมควรนะ จริงๆยาวขนาดนี้มันยาวกว่า BSUV หลายๆรุ่นนะครับผม ก็พูดให้ดูภาพง่ายๆคือขนาดของตัวรถเนี่ยจะเท่าๆกับ Neta X แต่ว่าฐานล้อจะยาวกว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับทีเด็ดของเขาอยู่ตรงนี้สำหรับ Deepal S05 นะครับ ขุมพลังก็ใช้งานทั่วๆไปนะครับ175 กิโลวัตต์ 234 แรงม้าแรงบิด 320 นิวตันเมตรนะครับทั่วๆไป แบตเตอรี่นะครับมีให้เลือกขนาดเดียวนะ 56.12 กิโลวัตต์อาวนะครับวิ่งเป็นระยะทางก็อยู่ที่ 510 กิโลเมตร CLTC นะครับ ส่วนของราคาเนี่ยแบรนด์นี้ค่อนข้างจะบวกเยอะนะแอดวงเล็บไว้บวกสัก 40% นะครับอันนี้เพื่อให้เห็นภาพเฉยๆนะ ไม่ได้ว่ามันจะบวกจริงๆนะครับ ราคาจีนเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ 559,000 บาท ในขณะที่ตัวท็อปเนี่ย 699,000 บาท หรือประมาณ 700,000 นะครับฉะนั้นราคาคาดการณ์ในไทยถ้าบวก 40% นะนี่ถือว่าเยอะแล้วนะครับจะมีราคาอยู่ที่ 780,000 นะครับในตัวเริ่มต้นนะครับแล้วก็ตัวท็อปเนี่ย 970,000 บาทนะครับ เป็นยังไงบ้างรุ่นนี้น่าสนใจไหมนะครับสำหรับ Deepal S05 นะครับ แอดดูแล้วถ้าเขาบวกน้อยกว่านี้นะบวกสัก 30% เนี่ยเรียกได้ว่าตลาด BSUV สะเทือนอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะครับรุ่นนี้สวยมากมีใครรออยู่ไหมนะครับสำหรับ Deepal S05 นะครับเป็นรุ่นที่น่าจับตามองที่สุดในกลุ่ม BSUV นะครับดังนั้นก็ต้องมาดูในเรื่องของการตั้งราคานั่นเองนะครับสำหรับแบรนด์นี้นะขึ้นชื่อ ไปรุ่นถัดไปนะครับที่มาแน่นะครับนี่เลยที่เห็นตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับ เป็นผมให้ชื่อว่าเป็น BSUV ที่จะมากู้ศักดิ์ศรีของ MG ชื่อของเขาคือ MG ES5 นะครับ หรือเป็นรุ่นที่จะมาแทน ZSEV นั่นแหละนะครับ ถามว่าทำไมถึงมาแทน จริงๆ ZSEV อ่ะ มันไม่ได้ถูกพัฒนามาเพื่อเป็นรถ EV มันเป็นรถ น้ำมันสันดาปแต่ว่าเอามาดัดแปลงเป็น EV โดยการใช้แพลตฟอร์ม รถสันดาปแต่ว่าแปะแบตเตอรี่เข้าไปด้านล่างนะครับ รุ่นนี้จะเป็นแพลตฟอร์ม EV 100% แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการ ห่อหุ้มการปกป้องแบตเตอรี่ก็จะทำได้ดีกว่านั่นเอง นี้ dimension ของเขาเรียกได้ว่ายาวกว่ารุ่นปัจจุบันอีกนะ ใหญ่กว่านะครับ เท่าๆกับ BYD Atto 3 นะครับขุมพลังเป็นขับเคลื่อนล้อหลังแล้วนะครับ ไม่ใช่ล้อหน้าเหมือนรุ่นปัจจุบัน นะครับแต่ว่าพละกำลังเนี่ยอาจจะ เน้นใช้งานนิดหนึ่งนะแอดว่าเบาไปนะ 125 กิโลวัตต์นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ครับก็มีให้เลือก 2 ขนาดนะครับ 40.1 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ 425 CLTC นะครับอีกอันนึงจะเป็น 62.2 กิโลวัตต์อาวนะครับก็วิ่งไกลขึ้นมาอยู่ที่ 525 กิโลเมตร CLTC นะครับ เป็นรุ่นที่เรียกได้ว่าใหม่หมดเลยนะครับ เรียกว่า all new เลยก็ว่าได้ ดีไซน์ภายนอกใหม่นะครับ ดูเท่ดูดุดันขึ้นนะครับ ลองเขามีให้เลือกทั้งขอบ 18 และขอบ 19 นะครับภายในก็ดีไซน์จะออกมาในทรงแบบ ไปทางยุโรปนิดนึงนะครับ เป็นแบบกึ่งๆ จะเกือบมินิมอลเลยนะครับ ทีนี้ราคานะครับให้ดูอันนี้ข้อมูลค่อนข้างครบถ้วนนะแอดเอามาให้ 5 รุ่นเลยนะครับ ตามที่โชว์นี้เลย นะครับ หลักๆแล้วเขาจะแบ่งเป็น 2 รุ่นล่างเนี่ยจะเป็นรุ่นวิ่งใกล้นะ 400 425 แล้วก็ 3 รุ่นบนเนี่ยจะเป็นประมาณ 500 NEDC นะ ตัวเริ่มต้นนะครับ ราคาอยู่ที่ 545,000 บาทนะครับ คิดว่าน่าจะบวกคร่าวๆประมาณ 20%นี่แหละนะครับ ฉะนั้นราคาจะอยู่ที่ 654,000 บาทนะครับ ราคาไทย รุ่นถัดมานะครับก็ราคา 509,000นะครับ 2 รุ่นนะครับที่เป็นรุ่น plus กับรุ่นที่แบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นมานะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 780,000 บาทคร่าวๆนะครับสำหรับราคาไทย ก็จะไล่ๆกับ Neta X นะครับประมาณนั้น ส่วนรุ่นท็อปนะครับ ขึ้นไปอีก 2 รุ่นนะครับ ก็จะเป็นราคา 639,000 บาท แล้วก็ 685,000 บาทตามลำดับนะครับ คาดราคาไทยก็จะอยู่ที่ 760,000 แล้วก็ 802,000 นะครับ ก็ถือว่าราคาจะอยู่ใน range 650,000 จนถึง 800,000 ต้นๆ ประมาณนี้นะครับ MG ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแบรนด์ที่ทำราคาได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นดีไซน์ใหม่ นะครับในราคาที่ถูกกว่าเดิมก็ว่าได้นะครับเมื่อเทียบกับตัวปัจจุบัน นะ น่าสนใจไหมยังไงลองคอมเมนต์มา แลกเปลี่ยนมาบอกกันได้นะครับสำหรับ MG ES5 นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวไปต่อนะครับ อีกหนึ่งของ MG นะครับ นั่นคือ MG IM6 หลายๆคนถามมานะครับ MG IM6 นะครับ SUV Luxury นะครับจากแบรนด์ MG นั่นเองนะครับ ที่มาโชว์ตัวในช่วงงาน Thailand Motor Expo เมื่อช่วงปลายปีนี้เองนะครับ แต่ว่ายังไม่เปิดราคานะ ฉะนั้นเป็นไปได้สูงว่าช่วงต้นปีจะมีการนำมาทำตลาดในไทย แล้วก็เปิดราคาขาย ตัวนี้ขออนุญาตลง detail นิดนึงนะ เรื่อง Dimension นะครับ ยาว 4.9 กว้าง 1.98 สูง 1.62 ฐานล้อเนี่ย เกือบ 3 เมตรนะครับ เรียกได้ว่ายาวกว่า Tesla Model Y 15 เซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับ ตัวถังรถเขาจะทรงคล้ายๆกับ Tesla Model Y ขุมพลังมีให้เลือกทั้งมอเตอร์เดี่ยวและมอเตอร์คู่นะครับ มอเตอร์เดี่ยวก็เป็นขุมพลังมอเตอร์ที่ใหญ่นะครับในกลุ่มที่เป็นรถกลุ่มพรีเมียมนะครับ 230 กิโลวัตต์นะครับ ส่วนขุมพลังที่เป็นขับเคลื่อน4ล้อเนี่ย 580 กิโลวัตต์นะครับ ให้ดูแรงม้าสิ 787 แรงม้า แรงบิดมหาศาลถึง 800 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวนะครับ อัตราเร่ง0 ถึง 100 3.5 วินาทีนะครับ จะไปขับที่ไหนกัน <laughs> โอ้โห แรงบิดโหดมากนะ 800 นิวตันเมตรนะครับ เอาอยู่หรือเปล่า อันนี้ต้องรอดูช่วงล่างแล้วก็เบรกอีกทีหนึ่ง ส่วนแบตเตอรี่นะค่อนข้างน่าสนใจนะ แบตเตอรี่เนี่ยสำหรับ MG IM6 นะครับ จะมีให้เลือกประมาณ 3 แบบนะ แบบแรกคือ 71 กิโลวัตต์อาวนะครับวิ่งไกล 560 กิโลเมตร ถัดมาเป็น 90 กิโลวัตต์อาวนะครับ วิ่งไกล 680 กิโลเมตรนะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็น 100 กิโลวัตต์อาววิ่งไกล 760 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน CLTC นะครับ ถ้าเป็น NEDC ก็จะประมาณ 700 ต้นๆนะครับ ถ้าวิ่งจริงก็น่าจะมี 600 ให้เห็นนะครับ อันนี้คือความน่าสนใจของ MG IM6 นะครับ ต้องมารอดูว่าจะเอารุ่นไหนเกรดไหนมาทำตลาดในไทยนะครับ จะเอารุ่นวิ่งไกล 760 มาทำตลาดในไทยหรือเปล่านะครับ ต้องมารอติดตามอีกทีนึง ส่วนทางด้านของราคานะครับ ก็ราคาที่จีนเริ่มต้นอยู่ที่ 1,070,000 บาทนะครับ ประมาณนี้ ส่วนราคาไทยคาดการณ์ก็อยู่ที่ราวๆ BYD Sealion 7 นะครับ อยู่ที่ 1,280,000 บาทนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าแข่งกันเดือดเหลือเกินนะครับ ส่วนรุ่นท็อปนะครับที่จีนน่ะรุ่น All Wheel Drive ราคาอยู่ที่ 1,290,000 บาท ราคาไทยคาดการณ์ก็คืออยู่ประมาณล้านกลางนะ 1,580,000 บาท ถือได้ว่าเป็นราคาที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เขาเป็น SUV ในกลุ่มที่เป็นพรีเมียมนะ ไม่ใช่รถ mass ทั่วๆไป แต่ว่าราคาเขาดันมาใกล้เคียงกับรถ mass นะครับ เรียกได้ว่าน่าสนใจ จะมีอารมณ์คล้ายๆกันกับตัว Hyptec HT ของ AION นะครับที่เป็นรถ High End แต่ราคาในกลุ่มรถ mass ประมาณนั้น ผมว่าน่าจะเป็นตัวฉกาจที่จะมาแข่งกับ AION Hyptec HT นะครับสำหรับ MG IM6 นะ มีใครสนใจหรือว่ารออยู่หรือเปล่านะครับ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ Zeekr 7X นะครับ มีขึ้นตัวแดงๆไว้ว่าเป็น CSUV ที่ยอดจอง 20,000 คันในเวลา 18 วันนะครับ ที่จีนนะ 18 วัน 20,000 คันกันเลยทีเดียวนะครับ ครึ่งเดือน โอ้โห เรียกได้ว่าฮอตเหลือเกินนะครับ ทั้งในจีนแล้วก็ในไทยนะ หลายๆ คนถามหาเยอะเหลือเกินนะครับสำหรับ Zeekr 7X นะ รุ่นนี้ขออนุญาตลง detail นิดนึงนะครับ Dimension เนี่ยเขาจะยาว 4.82 กว้าง 1.93 สูง 1.66 ฐานล้อเนี่ยยาว 2.92 เมตรนะครับ พูดให้นึกภาพก็คือเขาจะไซส์ประมาณ BYD Sealion 7 นะครับ เป็นกลุ่ม C-SUV ประมาณนั้น ขุมพลังก็เด็ดไม่เบานะครับ ขุมพลัง โอ้โห ขับเคลื่อนล้อหลัง มอเตอร์ใหญ่มากนะครับ 310 กิโลวัตต์เลย แรงม้าอยู่ที่ 415 แรงม้านะครับ ถือได้ว่าเด็ดมาก จะแรงไปไหนครับเนี่ย ส่วน All Wheel Drive นะครับ มอเตอร์คู่เนี่ยกำลังอยู่ที่ 475 กิโลวัตต์นะครับ แรงม้า 635 แรงม้ากันเลยทีเดียว ขุมพลังถือได้ว่าฉีกนะครับ ในรุ่นที่ทำตลาดอยู่ในไทยปัจจุบันนะ ถ้าเขาเอามอเตอร์ไซส์นี้มานะ รุ่นที่ทำตลาดในไทย ถ้าเขาไม่ลดสเปคกันนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยก็มีหลายขนาดนะครับ เริ่มต้นกันที่ 75 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ 605 กิโลเมตร ถัดไปเป็น 100 กิโลวัตต์อาวนะครับ วิ่งได้ 780 กิโลเมตรนะครับ อันนี้เป็นรุ่นขับหลังมอเตอร์เดี่ยวนะ มีให้เลือก 2 แบบนะครับ 780 กิโลเมตรเลยนะครับ ถ้ามานี่คือน่าสนใจมากนะครับ เห็นไหม หลังๆแบตเตอรี่จะเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ ถึง 100 กันแล้วนะครับ อันนี้คือ 1 ตัวอย่างที่เป็นรถไฟฟ้า gen ใหม่นะ ที่กำลังจะเข้ามาทำตลาดทั้งในจีนแล้วก็ในไทยนะครับ ส่วนอีกรุ่นที่เป็น All Wheel Drive นะครับ แบตเตอรี่ก็ 100 กิโลวัตต์อาวนะครับ วิ่งไกลก็ลดลงเหลือ 705 กิโลเมตรนะครับ ทางด้านราคานะครับ Zeekr 7X ราคาในจีนเนี่ย แอดวงเล็บว่าราคาไทยจะบวกประมาณ 20% นะ เพราะว่าแบรนด์นี้เขาบวกไม่ค่อยเยอะนะ บวกประมาณนี้แหละ 20% 30% นะครับ เป็นการบวกเพื่อให้เห็นภาพนะครับ ราคาจีนรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังที่แบตเล็กนะ เริ่มต้น 1,070,000 บาท ส่วนราคาไทยคาดการณ์ก็จะอยู่ที่ราวๆ 1,280,000 บาทนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่ามาชนกับ Sealion 7 จังๆเลยนะครับ ถ้าราคานี้จริงนะ เรียกได้ว่า BYD ก็ BYD เถอะนะครับ แต่ว่าถ้าเปิดสูงกว่านี้ก็เอาตัวใครตัวมันนะครับ เพราะว่า BYD เขาก็เด่นเรื่องของศูนย์บริการ ส่วนรุ่นถัดมารุ่นกลางนะครับ เป็นรุ่นวิ่งไกลมอเตอร์เดี่ยวนะ ราคาอยู่ที่ 1,160,000 บาทนะครับ ฉะนั้นราคาไทยคาดการณ์ก็จะอยู่ที่ราวๆ1.4 ล้านแล้วก็รุ่นท็อปนะครับ รุ่น All Wheel Drive Performance นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,260,000 บาท และราคาไทยคาดการณ์อยู่ที่ 1,500,000 บาทนะครับ ล้านกลาง นี่คือข้อมูลของ Zeekr 7X นะครับ โอเค จบไปสำหรับ Zeekr 7X นะครับ ถ้ามาทรงนี้จริงนะครับ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่โดดเด่นเหลือเกินนะครับ BYD ก็ BYD เถอะนะครับ ถ้ามาทรงนี้นะ ถ้าเปิดราคาไม่ได้แรงมากนะ อยู่ที่ราคาเป็นสำคัญนะครับ ก็ดูจุดเด่นของเขาคืออย่างที่บอกขุมพลัง แล้วก็ระยะทางการวิ่งนะ โอ้โห 780 กิโลเมตรนะครับ วิ่งจริงเนี่ยก็น่าจะได้600 กลางๆนะ ถือได้ว่าโหดมากนะครับ รุ่นสุดท้ายนะครับที่หลายๆคนรอคอยนะครับ นั่นก็คือ Aion UT นะครับ เรียกได้ว่าผมขึ้นตัวแดงไว้ว่าเป็นผู้ท้าดวล BYD Dolphin นั่นเองนะครับ ก็เขาจะเป็นไซส์ ที่อยู่ในกลุ่ม เดียวกันกับพวก BYD Dolphin นะครับ Dimension จะยาว 4 เมตร นะครับ 27 เซนนะครับกว้าง 1.85 เมตร สูง 1.57 แล้วก็ฐานล้อยาว 2.75 เมตรนะครับ เรียกได้ว่าใหญ่กว่า BYD Dolphin นิดๆนะครับ นิดเดียวนะครับไล่ๆกัน ขุมพลังนะครับ โอ้โห ขุมพลังก็ไม่ได้ว้าวนะ ขุมพลังเน้นใช้งานนะครับ 100 กิโลวัตต์ 134 แรงม้านะครับ ขุมพลังก็ไล่ๆกับ BYD Dolphin ที่วิ่งๆอยู่บ้านเราเนี่ยครับ จุดเด่นอยู่ที่ตรงนี้นะครับสำหรับ Aion หลังๆเขาเจาะตลาดด้วยการทำให้รถวิ่งไกลนะ อันนี้น่าสนใจนะครับ ที่จีนเนี่ยเขาบอกว่าแบตเตอรี่นะครับ ขนาด 68.1 กิโลวัตต์อาวเลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือรถไซส์เล็กนะ แต่แบตเกือบเกือบ70 แสดงว่าระยะทางที่วิ่งไกลอ่ะนี่ไงครับ วิ่งตั้ง 600 กิโลเมตร CLTC นะครับ ถือได้ว่าจุดเด่นของรุ่นนี้คือระยะทางวิ่งนะ ผมว่า โดนใจคนไทยหลายๆคนนะ เรื่องของวิ่งไกลเนี่ย คือเขาเอาขุมพลังน้อย เอาต้นทุนมาเติมให้กับเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ คิดว่าน่าจะทำการบ้านมาแล้ว ราคาจีนเป็นยังไงนะครับ Aion UT ราคาจีนเนี่ย เริ่มต้นอยู่ที่ 466,000 บาท ก็เท่าๆกับ BYD Dolphin นะครับ ฉะนั้นราคาคาดการณ์ในไทยที่จะขายก็อยู่ที่ราวๆ 500,000 กลางๆนะครับ ประมาณ 560,000 นะครับสำหรับ Aion UT รูปลักษณ์การดีไซน์ภายนอกเนี่ยก็ไม่ได้ สวยงามโดดเด่นมากมายนะออกแนวน่ารักนะ แนวกึ่งๆ จะเป็นพวก คล้ายๆกับพวกวูหลิง ประมาณนี้วูหลิงบิงโก ข้างในก็จะสวยหรูนะแอดว่าสวยนะครับ จะมาในโทนเดียวกันกับ Aion V นะ ยุคเดียวกันเลยนะครับพวงมาลัยเป็นทรงกลมเหมือนกัน นะครับ ลักษณะการดีไซน์ก็จะมาในแนวเรียบหรูนะครับ ถือได้ว่าภายในสวยภายนอกน่ารักนะครับ ก็จุดเด่นอยู่ที่แบตเตอรี่วิ่งไกลนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าเปิดมาสัก 600,000 เนี่ยแอดว่า ก็มีสนุกเหมือนกันนะครับ 600,000 วิ่งไกล 600 กิโลเมตรเนี่ย นะครับ ก็มารอดูกันนะครับ มีใครสนใจไหมนะครับ Aion UT คิดว่า น่าจะมาทำตลาดในไทยปีหน้าแน่นอนนะครับ เพราะว่า AION ช่วงนี้เดินเกมหนักนะครับ ตลาดไทยเนี่ยค่อนข้างจะมีอะไรให้ ตื่นตาตื่นใจตลอดนะครับ เริ่มต้นจากการทำตลาดจากตลาดบนนะ รถ high-end ไล่ลงมานะครับ มี AION V AION Y แล้วก็ตลาดล่างที่เขายังขาดอยู่ก็คือ AION UT นะครับ ที่มีโอกาส จะมาเติมเต็มนะครับในการทำตลาดในไทยสำหรับแบรนด์ AION นะครับ จบแล้วด้วยประการละทั้งปวงนะครับ <laughs> สำหรับไลฟ์นี้นะครับ ประมาณนี้ดีกว่านะครับ วันนี้ก็เป็นไลฟ์ส่งท้ายปี 2567 นะครับ ก็ผมเองนะครับ ขออนุญาตกล่าวสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าแล้วกันนะครับ ผมสวัสดีปีใหม่นะครับสำหรับชาวช่องทุกท่านที่กำลังรับชมไลฟ์นี้นะครับ ก็ปีใหม่ขออนุญาตอวยพรนะครับ ให้ทุกท่าน มีความสุขนะครับ ประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะครับ สมความปรารถนา ทุกประการแล้วกันนะครับ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับสำหรับปีใหม่ปีหน้านี้นะครับ แล้วก็ปีถัดๆไปด้วยนะครับ ยังไง มีอะไรก็ มาแลกเปลี่ยนมาแชร์กันได้นะครับ ที่ช่อง GD Family XEV นี่แหละนะครับ ก็จะมาพบปะ ชาวช่องเรื่อยๆนะครับ มีคอนเทนต์ใหม่ๆมาให้ รับชมรับฟังเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ขออนุญาตอวยพรแล้วกันนะครับ ทุกท่านใครที่เดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ กลับมาทำงานอย่างปลอดภัยเช่นกันนะครับ ประมาณนี้ เหมือนเช่นเคยนะครับฝากติดตามคอนเทนต์หลักด้วยนะครับ ในช่องไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่เป็น คลิปสั้นคลิปยาวนะครับ แล้วก็คอนเทนต์ที่เป็นไลฟ์แบบนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเรานะครับสำหรับไลฟ์นี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคอนเทนต์ถัดไปหน้าๆนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อ้าวลืมกดไอ้นี่เลยเนี่ยอีโมจิ <laughs> Happy New Year นะครับ ทุกท่าน Happy New Year นะครับ สวัสดีครับ